ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุปูสุคนนะครับ มื้อนี้มาพบกับช่องเซียงกอล์ฟแดกกินครับผม น้ำตกครับพี่น้อง น้ำตก หมูน้ำตกว่าซั่นมื้อนี้ก็วันเสาร์แลงๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงปลาย เลิกการเลิกงานมาก็หมูน้ำตกครับ มากินข้าว ที่ว่าข้าวแลงหรือว่าข้าวหยังดี อันคำแรกก็ให้เจ้าที่เพิ่นนะครับเนาะ มาพี่น้อง หมูน้ำตกนำกันครับมาเนาะ หอมขอทอผักกับก็มีผักกะหล่ำบักแตงครับผม สะระแหน่ผักป้อมต้นหอมนะครับ พี่น้อง มาคำแรกไปละ เลิกการเลิกงานมาครับ 3 โมงปลายน้อยๆหิวข้าวหมูย่างน้ำตกเมื่อที่ว่าช่องอันนั้นไหมพี่น้องเดี๋ยวสิเปิดช่องใหม่ละ เปิดไปแล้ว แต่บัดนี้ตอนที่เอาคลิปลง เอาลงช่องเก่าเลยอยู่เรียกก็สิว่าเสียดายช่องผู้ติดตามมันก็หลายเนาะวันนี้เอาคลิปลงได้เสยก็เลยลงช่องเก่าไปเลยเนาะจำรหัสว่าจำกับบ่แม่นดอกกดไปกดมามันเข้าได้เลยมาเลยครับพี่น้องที่ว่าเป็นข้าวแลงก็ได้แล้วแต่ผู้ลางคนเพิ่นแต่ตอนนี้มันก็ 3 โมงปลายอยู่คุยของเขาแซ่บเขาท่าครับเขาจะว่าเป็นปอบร้ายเนาะกินแต่ซอยจุซอยจุเนาะหอมเนี่ย บางตอนก็เหนียวอยู่ มาครับแม่ ขอทานอยู่ ข้าวแลงหรือว่าข้าวสวยยาม แลงๆจั่งซี้บ่ บ่ได้เฮ็ดตอนอันบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ด เอาผิด บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ด เนาะ <coughs> มันหิวข้าวฟ้าวมาถึง เฮ็ดเลย เอาทานพี่น้องครับพี่น้อง หมูน้ำตกเนาะ เรื่องงานเหลือ ผู้ใดหยุดงานวันเสาร์มาเลยครับ หมูน้ำตก ผักแกมผักกับผักสะระแหน่แน่ กะหล่ำหมกแตง ผักชีต้นหอมครับ แต่ฮ้อนพี่น้อง ก็จะไปเล่นน้ำเนาะ เล่นฮ้อนยังแต่ <coughs> เล่นน้ำก็จะเย็นสบายแล้ว มื้อนี้ไปได้เข้าป่า นั่งกินอยู่อัน หน้าบ้าน ข้างหลังก็เป็นห้องบ้านเฮาครับน้อง <coughs> ไม่ได้ไปไส เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดกินเลย พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ก็ตามเลยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ คำบอกใดว่าจาใด บ่สุภาพหรือว่า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พ่อแม่น้อง ไว้ณโอกาสนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ บาย